ไฟต์นี้สนับสนุนโดยกองสลากพลัส ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six
ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟต์คลับพระประแดงนะครับไฟต์นี้สนับสนุนโดยกองสลากพลัส ลอตเตอรี่ออนไลน์และกองสลากพลัสครับซ้ายมือชื่ออะไร
โปเต้ครับเจ๊บัวครับ
โปเต้ศิษย์เจ๊บัวทำอาชีพอะไรพี่
เป็นเจ้าของร้านข้าวปลาครับ
โฆษณาไหมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ตลาดหนองใหญ่ครับบางแคซอย 7
บางแคอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจัดไปขวามือชื่ออะไร
ท็อปครับ
ครับอาชีพ
ไม่มีครับยังไม่ได้ทำ
ว่างานโอเคมาจากไหนมาจากไหน
ครับ มาจากพระประแดง
พระประแดงนะโอเคอันนี้ของใครเนี่ยโอเคป่ะโอเคโอเค เรามีเวลาให้คุณ1 ยก3 นาทีถ้าคุณมาเพราะความกล้าเดินมาแต่ถ้าคุณมาเพราะความกลัวจะชนะไหมครับหน้าชนกันชนมือหน่อย โอเคเดี๋ยวมาเนี่ยฟังกติกาก่อน มวยสากลนะใส่สะอาดโอเคนะ ฟังผมคนเดียวไม่บอกให้หยุดไม่ต้องหยุดเพื่อนหันหลัง พยายามหยุดเองนะโอเคครับใส่ปัญญาก่อน สุดเลยไปสุดเลยไปสุดเลยถอดเสื้อด้วย
ดูมวยให้สนุกสนุกนะครับผมขอเสียงกรี๊ดและตบมือให้ดังๆให้กับมวยเลยครับ ใส่กันให้สุดเลย
โปเต้ศิษย์เจ๊บัว
พร้อมไหม
ขนมครกยายพัน ได้ใส่เต็มที่เลยนะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
โปเต้ศิษย์เจ๊บัว ขนมครกยายพันก็ไม่น้อยหน้าครับผม
เหลือเวลาอีก2 นาทีเหลือเวลาอีก2 นาที
มีลีลามีครับ ครับจัดหนักทั้งคู่ได้ทั้งคู่ เอาจนหมดพลังไปเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
นวดบนนวดล่างนวดบนนวดล่างเอาหน่อยเอาหน่อย ทิมหน้าไปดิทิมหน้าไปดิ
จะไม่หมดเวลานะต่อไปต่อไปต่อไป
มันขนาดนี้ต้องเสียงกันดังแล้ว
ขนมครกยายพันครับขนมครกยายพัน
30 วิสุดท้าย
สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้ว
โอ้โหคู่นี้มันจริงๆครับผมขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยครับ
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงคนเนี้ยคือ Fight Club
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.